ครับบรรยากาศ ตลาดช่องตาอู เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะ โอ้ เห็ดเผาะ
พอละบ่ พอละบ่ เออ
ปลาหนังปลาฝาด โอ้ย หลายครับ พี่น้องมาซื้อกันหลาย ตลาดช่องตาอู บุณฑริก ครับ พิกัดอยู่ช่องตาอู อำเภอบุณฑริกครับ ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ โอ้ บรรยากาศ โอ้ย โน่น โน่น เห็ดเผาะ มีหมดทุกอย่างครับ อาหารป่า ครับบรรยากาศ โอ้ ครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ จากฟ้ารับตะวัน มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางช่องตาอูเนาะ อาหารป่าหลายครับ ช่วงนี้มาโลดครับ มาโลด ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ